ก็ มาดูอีก หนึ่งเหรียญนะครับ เป็น ไก่หล่อนะครับ ไก่หล่อตัดช่อ ที่มาของคำว่าไก่ดิ้นได้ออกจากพานนี่ก็รุ่นนี้นะครับ เงินไหลมา ครับ แปลงยัง ตึงนะ ไก่หลวงพ่อรวยรุ่นแรกนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับถ่ายตอนคืน ประมาณนี้ครับ ไก่หลวงพ่อรวยรุ่นแรก อันนี้เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับไม่เห็นเพราะว่าเขาเลี่ยมมา อยู่ตรงนี้ประมาณโค้ดเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับ สวยมากครับ กล่องเดิมเป็นอย่างนี้ครับ ไก่รุ่นแรกนะครับแท้ทันนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม